เป็นการเกษตรที่มีความก้าวหน้า เป็นการเกษตรที่มีความทันสมัย เป็นการเกษตรที่มีการเพิ่มมูลค่า เป็นการเกษตรที่มีเทคโนโลยีเข้ามาจับ การเกษตรแบบนี้เท่านั้นที่จะทำให้เกษตรไทยเท่าเทียมกันและเท่าทันโลกได้ ในเมื่อวิสัยทัศน์ของเราคือการทำให้เกษตรไทยก้าวเท่าทันโลกได้ เรามีความจำเป็นที่จะต้องเอาข้อมูลระดับโลกมากางดู แล้วดูซิว่าประเทศไทยของเราอยู่ที่ไหน แน่นอนครับ ในอดีตเราชื่นชมกับการที่เราเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรรายใหญ่ของโลก เช่นข้าวอันดับหนึ่ง แปดล้านตัน เก้าล้านตัน แต่นั่นมันเป็นเพียงแค่มิติเดียว เหรียญมีสองด้าน มิติที่ผมและพรรคอนาคตใหม่สนใจคือเรื่องของประสิทธิภาพ คือเรื่องของประสิทธิผล คือเรื่องของผลผลิตต่อไร่ ผลผลิตต่อเฮกเตอร์ การลดต้นทุน นี่อีกนี่คืออีกด้านหนึ่งที่เราอาจจะละเลยไป ข้อมูลข้างหลังผมนี้เป็นผลผลิตต่อตันต่อเฮกเตอร์ จาก International Rice Research Institute ซึ่งเป็นองค์กรระดับสากลที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับข้าวกับทุกประเทศมามากกว่า ห้าสิบ ปี เราไปดูข้อมูลกันครับ ข้อมูลล่าสุดเรื่องผลผลิตต่อตันต่อเฮกเตอร์ คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยผลิตได้อยู่ประมาณที่ สาม ตันต่อเฮกเตอร์ ประเทศที่ผลิตได้ดีที่สุดเป็นเบอร์หนึ่ง คือประเทศออสเตรเลียที่ สิบจุดเจ็ด ไล่ลงมาเป็นอียิปต์ มีทั้งจีน มีทั้งเวียดนาม ถ้าเรามามองเรื่องการเกษตรในมิตินี้ ท่านจะเห็นเลยว่าเรายังมีงานต้องทำกันอีกเยอะ นั่นเป็นแค่นัยยะแรกของสไลด์นี้ ดูอีกนัยยะหนึ่งในแนวนอนลงมา ดูมาถึงปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยสี่ ท่านดูว่าประเทศไทยอยู่ที่ไหน และท่านดูว่าเพื่อนที่เป็นคนเอเชียกับคนอาเซียนของเราคือจีนกับเวียดนาม เริ่มต้นมาพร้อมๆกับเรา ห้าสิบ ปีจีนโตขึ้นไป สาม เท่าในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของประสิทธิผล เวียดนามโตไปสองเท่า ประเทศไทยแทบจะไม่กระเตื้องเลย บางท่านอาจจะมองภาพนี้แล้วคิดว่านี่คือปัญหา หรือว่านี่คือสิ่งที่ต้องคิดเป็นลบ แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่านี่คือโอกาส และนี่คือศักยภาพ ท่านลองดูว่าสิ่งที่ประเทศเราทำได้กับสิ่งที่มันเป็นไปได้มันมากขนาดนี้เนี่ย แค่เรา disrupt มันให้ได้แค่ครึ่งหนึ่งก็พอเนี่ย แค่ครึ่งเดียวก็พอนะนี่คือการพลิกประเทศเลย นี่คือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับการเกษตรและให้กับประเทศไทยเลย มาถึงดูวิธีว่าเราจะต้องทำยังไงแน่นอนครับ เราต้องเอาเทคโนโลยี เอาวิธีการจัดการเข้าไปจับในโซ่มูลค่าของการเกษตร ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เรื่องของต้นน้ำ เราต้องมาดูกันเลยครับ เราต้องละเอียด แล้วเราก็ต้องดูให้รู้เลยว่าปัจจัยการผลิตของการทำการเกษตรมีอะไรบ้าง แรงงาน ปุ๋ย น้ำ ยาฆ่าแมลง เมล็ดพันธุ์ ผมถามจริงๆเหอะ ปัจจัยผลิตแค่ห้าอันนี้เนี่ย ต้นทุนรวมกัน สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่นี่คือข้อมูลจากกระทรวงเกษตร ถ้าเราเอาเครื่องจักรเข้าไปจับที่แรงงานล่ะ เราจะลดลงค่าแรงงานลงได้ไหม สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาระบบการจัดการน้ำ เอาระบบชลประทานเข้าไปจัดการต้นทุนน้ำล่ะ มันจะลดลงได้ไหม สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาปุ๋ยชีวภาพราคาถูกเข้าไปทดแทนปุ๋ยเคมี เราจะลดลงมาได้ไหม สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแค่ต้นทุนของแง่ของการผลิตนะครับ สองแท่งสุดท้าย ผมเรียกมันว่าต้นทุนโครงสร้าง ต้นทุนโครงสร้างหมายความว่าชาวนาชาวไร่ที่ไม่มีที่ทำกิน ต้องเช่าที่ ถ้าเป็นสปก.ไร่ละ หนึ่งพัน ถ้าเป็นโฉนดไร่ละ สองพัน ไม่มีที่ไม่มีทรัพย์สินไม่สามารถค้ำประกันหนี้ในระบบได้ ต้องออกนอกระบบเดือนหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านคูณด้วย สิบสอง เร็วๆ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รวมๆกันแล้วเนี่ย เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อไร่ นี่คือสิ่งที่ผมและพรรคอนาคตใหม่ต้องการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้มันเกาให้มันถูกที่คัน ลดต้นทุนลง เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิผล เพิ่มผลผลิตต่อไร่ ถ้าต้นทุนเขาต่ำลงมาได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ข้าวจะตันละ สองหมื่นสองพัน จะตันละ หมื่นห้าพัน จะตันละ แปดพัน เกษตรกรเขาก็อยู่ได้ด้วยอย่างมีศักดิ์ศรี นี่คือการที่เราเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปจับ เอาเครื่องจักรเข้าไปจับ เอาเทค เอาเครื่องไม้เครื่องมือให้กับชาวนาชาวไร่เขาสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองได้ แน่นอนครับ ต้นน้ำอย่างเดียวก็ไม่พอ ต้องลงไปถึงปลายน้ำด้วย สิบสาม ปีที่แล้วผมเป็นข้าราชการอยู่กระทรวงพาณิชย์ ทุกการประชุมไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดท่านรองปลัดท่านอธิบดีทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดว่าสินค้าการเกษตรนี่มันเพิ่มมูลค่าอะไรได้บ้าง ประชุมครั้งนั้นไม่มีใครตอบได้ สิบสาม ปีผ่านมาผมตอบได้แล้ว ถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปจับ สินค้าการเกษตร เราสามารถที่จะดึงโปรตีนออกมาจากข้าว ทดแทนโปรตีนที่ออกมาจากถั่วเหลือง สำหรับคนที่แพ้ถั่ว สำหรับคนที่ไม่ต้องการการต่อตัดต่อพันธุกรรม ถ้าเราเอาเทคโนโลยีลงไปจับในข้าว เราจะสามารถดึงแคลอรี่ออกมาจากข้าวได้ครึ่งหนึ่ง จากข้าวจานหนึ่ง สามร้อย แคลอรี่ เหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ เพื่อที่จะตอบโจทย์คนที่รักสุขภาพ คนที่ต้องการลดน้ำหนัก ถ้า เราเอางานวิจัยเอาเทคโนโลยีเข้าไปจับอีก เราจะสามารถสกัด ferulic acid หรือไฟโตสเตอรอลที่อยู่ในอุตสาหกรรมยาและอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง นี่คือการดึงเพิ่มมูลค่าจากการที่สินค้าเกษตรอยู่แค่ในอุตสาหกรรมเกษตร กลายเป็นอุตสาหกรรมชีวภาพหรือว่า bioeconomy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ creative economy ศักยภาพของข้าวมันไม่ที่มีที่สิ้นสุดจริงๆ ผมทราบนะท่านท่านอ่านรายละเอียดไม่ออก ผมตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านดูนัยยะสำคัญของมันก็คือว่า สิ่งที่เราไม่มีความรู้แต่ไม่มีวัตถุดิบแต่ประเทศอื่นเขามีวัตถุดิบแล้วไม่มีความรู้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพของข้าว แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรตามมา นี่คือความหมายของเขาว่าเกษตรก้าวหน้า เกษตรที่มีเทคโนโลยี เกษตรที่มีการเพิ่มมูลค่า แต่ความเป็นจริงฮะไงก็ตามเกษตรไทยจะก้าวหน้าไปไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆ ถ้ามันยังมีตัวถ่วง ถ้ามันยังมีอุปสรรค ถ้ามันยังมีโซ่สองอันที่ยังล็อกขาของชาวนาไว้ สิ่งที่ผมพูดหมายถึงนี่ก็คืออะไรครับหนึ่งโซ่อันแรกคือเรื่องของที่ดินทำกิน โซ่ที่สองคือเรื่องของหนี้ ทุกท่านทราบไหมครับหกล้านคน เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ ชาวนากว่าหกล้านคน ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง หนึ่งในนั้นคือลุงกุ ท่านเป็นเกษตรกรอยู่ที่จังหวัดกำ